ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี อัลติสครับ 1.8 GR Sport ครับ โอ้โหนะปี 2019.20 ครับนะสวยๆ 1 คันเลขไมล์120,000ครับ กับราคาโคตรถูกครับนะ 559,000 ครับ ผ่อน 9,300 ตลอดอายุสัญญานะครับนะ 84 งวด ใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาครับ ตัว GR หรือที่เราเรียกกันตัวกาซูมเลสซิ่งนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนะกาลาดเลสซิ่งนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าเขาไปจับมือกันเนาะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากสภาพแรกเข้าโคตรแจ่มครับส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสครับเป็นตัว New นะครับนะปี 2019.20 ครับนะสวยๆ 1 คันนะครับนะโอ้โหนะ 1.8 ตัว GR Sport ครับหรือ Garage Racing นะครับตัวนี้เลขไมล์120,000ก็ถือว่าน้อยมากเลยครับนะ120,000กับรถปี 2019.20 นะครับถือว่าโอเคเลยแหละนะครับนะสภาพแรกเข้าถือว่าแจ่มๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคันนี้ต้องทำอะไรมั่งนะครับเหมือนกับที่ผมบอกเลยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนั่งรออยู่บ้านครับเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหาอยู่ที่บ้านแล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้ว ผมส่งรถสไลด์ให้หรือใครอยากมารับรถด้วยตัวเองนะครับนะอยู่ไกลนะอยู่ไกลต้องนั่งรถทัวร์ต้องไงมันลำบากใช่ไหมครับเอาตั๋วเครื่องบินไปเลย นะเอาตั๋วเครื่องบินไปเลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะเครื่องบินมาแล้วก็ขับรถกลับบ้านครับได้ลองรถไปในตัวด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว GR นะ 1.8 นะครับนะปี 2019.20 ครับนะสีสวยนะครับนะผมให้ดูก่อนชุดแต่งของเขาครับ นี่ตัวรถไม่ได้เป็นไรนะ แต่ตรงนี้ครับนะสเกิร์ตของแท้นะครับนะทำแค่นี้เลยครับแต่ถามว่ามีชนหนักมาไหมไม่ได้มีชนหนักนะครับ ตรงนี้เป็นรอยหินกระเด็น นะเป็นรอยหินกระเด็นเฉยๆนะครับนะทำสีแค่ตัวสเกิร์ตแต่ไม่ได้ทำสีตัวรถนะครับทำสีเฉพาะตัวสเกิร์ตนะครับของแท้จากโรงงานนะตัวนี้นะครับทำแค่นั้นเลยนะครับนะต้องเข้าใจบอกต้องให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่านี่คือรถมือสองนะสภาพแรกเข้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าจะใหม่กลิกมาเหมือนป้ายแดงไหมมันไม่ได้ใหม่กลิกแบบป้ายแดงแบบนั้นนะครับนะให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะ reset ก่อน reset ก่อนนะ reset ความคิดก่อนนี่คือรถมือสองนะครับตัวกระจกนะครับสภาพของโคมไฟรอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับนะใสๆแบบนี้โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ daytime แบบ lighting สวยๆตัวกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black ตัวนี้เลยครับสามเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เนาะก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคด้านในครับนะเป็นโทนดำแล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับตัวกระจกที่เป็นสีดำให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับเก็บระหว่างตัวกันชนนะครับนะตัวรถแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะครับนะไม่มีอ้าแน่นอนเห็นไหม คมๆแบบนี้โอ้โหล้อใหม่โคตรสวยครับผมอยากให้เห็นเหลือเกินครับ ล้อแม็กสวยมากครับนะเป็นแม็กปัดเงาสีโทนทรงใบพัดแบบนี้ครับมาในขนาดยาง 225/45 R17 ครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับถือว่าสวยถือว่าโอเคเลยนะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะภายในซุ้มล้อจะเป็นยังไงครับนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยตัวนี้ยางดันหลบนะครับปี 2024 แล้วเรียบร้อยนะครับนะทั้ง 4 เส้นยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยครับนะสเกิร์ตด้านข้างสวยๆตัดกับสีดำให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นและให้ความหรูหรายิ่งขึ้นนะมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะที่สำคัญตัวกระจกครับตีตาโตโยต้ามาแบบนี้เลยนะครับนะมีกันสาดมีอะไรให้แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพหลังคาด้านบนสวยๆครับรอยดักยิ้มด้านข้างถือว่าโอเคเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว 2 ตำแหน่งครับแล้วก็มีตัวกาบสเกิร์ตครับนะด้านล่างตรงนี้ครับตัดกับสีดำให้ความหรูหรายิ่งขึ้นพร้อมกับสปอยเลอร์ครับนะของแท้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับนานๆจะมีเข้ามาทีครับนะตัวสีขาวใครไวกว่าได้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ 9,300 ครับคันนี้ผ่อนแค่ 9,300 ฟรีดาวน์นะโจทย์ฟรีดาวน์นะผ่อน 9,300 ใครอยากได้รีบติดต่อมาด่วนๆครับบอกเลยว่าสีขาวมีคันนี้คันเดียวและสภาพดีที่สุดครับ มีในส่วนของที่ด้านหน้าที่ว่าทำแค่นั้นเลยนะครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับและที่สำคัญครับแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับเบาะภายในครับเป็นสีดำแบบนี้ครับไม่ขาดไม่ยุบตัวครับนะด้านข้างตรงนี้ครับบานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อ ไม่เชื่อมครับถือว่าแจ่มถือว่าดีครับนะต้องคันนี้เลยขออนุญาตดึงกระดูกงูให้ดูครับโอ้โหแน่นมากนะครับ ตรงนี้นะนี่นะ อันนี้เห็นตัวเลขไหมนะครับตัวเลขจากโรงงานนะครับ อยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยตัวยางแล้วก็ตรงนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบครับสีเดียวกันกับตัวรถด้วย ก็ถือว่าดีถือว่าแจ่มนะเห็นด้านข้างอย่างนี้ครับ บอกเลยว่าสวยมาก นะครับนะบอกเลยว่าสวยมากและแจ่มที่สุดครับคันนี้100คะแนนผมให้พัน คันนี้100คะแนนผมให้พันครับนะ พร้อมกับนี่ครับโอ้โหนะเซ็นเซอร์ด้านข้างครับนะเห็นไหม เห็นไหมนี่นะ เซ็นเซอร์ด้านข้างครับนะสำหรับมองจุดอับนะรถขึ้นฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับมีการแจ้งเตือนที่กระจกแล้วเรียบร้อยเนาะก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปทรงหุ่นยนต์แบบนี้ครับนะตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็ตรงคอนโซลเนาะเป็นสีแดงแบบนี้ครับ นี่คือชุดแต่งของกาลาดเลสซิ่งนะครับนะก็ถือว่าสวยนะพวงมาลัยแจ่มๆนะครับพวงมาลัยเป็นอย่างนี้ทุกคันครับ พวงมาลัยเป็นอย่างนี้ทุกคันแต่ผมหุ้มใหม่แน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วงนะผมหุ้มพวงมาลัยใหม่ทุกคันครับนะได้ของใหม่ทุกคันแน่นอนหน้าจอยกลอยนะครับหน้าแดชบอร์ดสวยๆจุดวางพาจุดอะไรไม่มีนะครับถือว่าโอเคสุดครับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันในส่วนนี้ขออนุญาตเข้าด้านในนะครับ มา แต่ก่อนจะเข้าด้านในผมอยากให้เห็นตรงนี้ครับตรงนี้มีการปรับลำแสงนะขึ้นลงได้ครับนะปรับแบบเป็นนวดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับนะก็มีมาให้แล้วเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้าครับนะโฮก็มีมาให้ครับและที่สำคัญเนาะโอ้โหนะด้านในหอมมาก นะรถหอมมากไฟสว่างไสวแน่นอนนะครับขออนุญาตเข้าในตัวรถละกัน มาครับนะเข้าในตัวรถครับนะขออนุญาตเหยียบเบรกและสตาร์ทครับ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ขออภัยเนาะลืมกุญแจไว้นะครับมา มาครับโอ้โหแอร์เปิดมาเย็นเลยนะ ก็หน้าจอถือว่าสวยครับหน้าเลขไมล์แสดงที่ 125,896 กิโลเมตรครับแล้วก็เป็นหน้าจอยกลอยแบบนี้เลยนะ เป็นแบบทัชสกรีนนะสามารถกดได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะเมนูได้อะไรหลายๆอย่างเนาะก็มีแอปพลิเคชันครับให้สามารถเชื่อมต่อในตัวของปล่อย Wi-Fi นะสามารถปล่อย Wi-Fi ได้นะครับก็ถือว่าแจ่มถือว่าโอเคครับนะจบครบจบครับนะเบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้ว ด้านใน DC 2 โวลต์ USB ครับนะ 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วเลยนะครับ และที่สำคัญเนาะคู่มือนะครับนะน้อยคันนะที่คู่มือจะครบขนาดนี้นะครับก็ถือว่าแจ่มๆดีๆเลยสำหรับคันนี้คันนี้ขาดแค่อะไรนะครับขาดแค่กล้องไหมเปิดมาไฟติดปุ๊บนะ เปิดมาไฟติดปุ๊บเลยขาดแค่กล้องบันทึกด้านหน้า โอเคไหม ขาดแค่กล้องบันทึกด้านหน้านะใครอยากได้ติดต่อมาเดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะในส่วนนี้โอเคไหมก็ประมาณนี้เนาะด้านในก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคครับนะคันสีขาวด้วยครับคันสีขาวด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ มา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ นะครับ นี่ มา ครบจบครับนะกล้องถอยชัดๆมีให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว GR Sport นะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางแน่นอนครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย4 ถึง 3 ใบนะครับแล้วก็ล้ออะไหล่มีครบครับอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบชุดแม่แรงมีให้ครบปกติครับด้านในนะนี่ครับซีลทางมะพร้าวจากโรงงานครับอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติครับ ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กครับนะที่ใส่อยู่เลยครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าดีเนาะคานนะครับนะไม่ใช่คานเสานะครับของฝากระโปรงด้านหลังครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนะครับบอกเลยว่าคมกริบทั้งสองฝั่งนะครับไล่ขึ้นมาครับหน้าสันเหลี่ยมด้านข้างครับนะจบครบครับนะสีเดิมๆมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับแบบนี้นะถ้าใหม่มาจะไม่เสมอว่า ทำมาแน่นอนนะทำมาแน่นอนต้องแบบนี้เลยนะครับนะต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้เลยนะสีสวยครบๆจบๆครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนั่นที่เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์วเนาะโอ้โหนะ 1.8 ลิตรครับ บอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะ15 กิโลต่อลิตรครับนะโคตรประหยัดครับนะ15-17 กิโลต่อลิตรอยู่แล้วแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เสียมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันรอยน้ำมันเยิ้มครับนะแทบไม่มี นะแทบไม่มีตัวเกณฑ์อยู่ในสภาพดีแน่นอนแล้วก็ไดสตาร์ทครับหินยันทองแดงนะครับรอยเขม่าของแปรงถ่านไม่มีครับนะซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบครับหัวน็อตฝากระโปรงกริบๆแบบนี้ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เลยครับนะที่สำคัญตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ครับฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลย หัวน็อตกริบอยู่แล้วนะครับใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้คันข้างคันหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนจะจากลากันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ